ห้า บทเรียนจากปรัชญาเต้าเต๋อจิง บทเรียนที่ หนึ่ง Don't force anything อย่าไปบังคับสิ่งใด เล่าจือได้เขียนเกี่ยวกับหลักการของการไม่บังคับ เพราะเมื่อเราพยายามบังคับ เรากำลังฝืนธรรมชาติ บทเรียนที่ผมชอบตรงนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรในชีวิต ทุกอย่างจะเกิดผลลัพธ์บางอย่างเสมอ แม้เราจะไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหาเลยก็ตาม และหลายครั้งการเลือกที่จะไม่ทำอะไรกลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า บทเรียนข้อที่ สอง Don't overburden yourself อย่าแบกรับภาระมากเกินไป คนที่เขย่งเท้าเพื่อให้ตนสูงกว่าผู้อื่นจะยืนอยู่ได้ไม่นาน คนที่ก้าวเท้ายาวเพื่อให้ล้ำหน้าผู้อื่น ย่อมไปได้ไม่ไกล หากเราต้องการฝึกความแข็งแรง อยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แน่นอน เราจะต้องทำงานหนัก เราจะต้องขยันต่อเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ แต่มีองค์ประกอบหนึ่งที่จำเป็นในกระบวนการนี้ก็คือ การพักผ่อน การให้เวลาตัวเองได้ตกผลึกความคิด ได้ตกผลึกประสบการณ์ที่ได้